ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย นะครับ ลัคนาราศี นะลัคนาราศี ธาตุน้ำซึ่งประกอบไปด้วยลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาราศีมีน สามลัคนาราศี ธาตุน้ำ นะเรามาเริ่มกันที่ลัคนาราศีมิถุนก่อนเลยนะครับเอ้ยลัคนาราศีกรกฎก่อนเลยนะครับ ลัคนาราศีนะครับ กรกฎ นะต้นธาตุน้ำ มีดาวมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน มีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง นะครับนะครับ มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวอังคารโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับราหูพรุ่งนี้อังคารจะไปอยู่กับราหู นะพรุ่งนี้อังคารจะไปอยู่กับราหู แล้วก็ดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ในเรือนมรณะร่วมอาทิตย์ นะครับ ถ้าพูดกันถึงเรื่องของการงานแล้ว นะครับพูดกันถึงเรื่องการงานและการเงินแล้วผมคิดว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น นะครับการเงินอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกอยู่พอสมควร เพราะดาวเจ้าเรือนการเงินเองก็โคจรไปอยู่ในเรือนของศัตรู การเงินจุกจิกพอสมควร นะบางคนถ้าเกิดว่าเอ่อไม่บริหารเงินดีๆก็อาจจะแย่งข้าวหมาแดกได้เหมือนกันในช่วงจังหวะตรงนี้ <laughs> นะครับ อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีทั้งดาวราหูและดาวอังคารที่โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย นะความจำเป็นที่จะต้อง control เรื่องรายรับรายจ่ายให้ดี ย้ำอีกครั้งว่ารายจ่ายให้ดี นะครับถ้าโคดาวโคจรแบบนี้แล้วยังใช้จ่ายเงินแบบโอ้โหกระหน่ำ summer sale นะ เห็นทีจะบริหารการเงิน แบบขลุกขลุกขลักขลักแน่ๆ นะครับ ส่วนนะครับในเรื่องของความรักนั้นจริงๆการย้ายของดาวอังคารตรงนี้ ไม่ได้ส่งผลกระทบกับเรื่องความรักโดยตรง แต่ดาวที่ส่งผลกระทบจริงๆแล้วกลับเป็นดาวศุกร์ที่มีพลังในเรื่องของความรักในตัวมันเองมันโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะ กรกฎฟังผมพูดชัดๆเลยนะ นะครับ ไม่จำเป็นให้หลีกเลี่ยงการทำธุรกิจธุรกรรมใดๆร่วมกับแฟนร่วมกับคนรักร่วมกับผัวคุณร่วมกับเมียคุณ มิฉะนั้นแล้วจะ เจ๊งไปด้วยกันนะ เออผมพูดให้ฟังแบบนี้ไม่รู้จะใช้คำไหนเพราะว่า ดาวมันเดินแบบนี้ฮะมันมีโอกาสมากเลยที่ผัวไปได้จังหวะอะไรดีๆมามาชวนเมียพอไปทำด้วยกันเสือกเจ๊ง เมียไปได้จังหวะดีๆมาเอาไปชวนผัวมาทำด้วยกันเสือกเจ๊ง นะครับ หรือเป็นแฟนกันอ้าวอยากจะทำอะไรร่วมกันนะครับนะครับแต่ว่าพอไปทำแล้วกลับกลายเป็นความสัมพันธ์มันกระทบกระเทือนไปด้วย มีปัญหาไปด้วย นะนะต้องระวังสิ่งนี้ให้มากเลยชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณนะครับไม่ได้ฟังที่ผมพยากรณ์ไว้ตรงเนี้ยแล้วเกิดไปทำอะไรร่วมกับคู่ครองนะแม่งพากันซวยจริงๆเออดาวเดินแบบเนี้ยไม่ผิดหรอกนะไม่ผิดหรอก ต้องระวังมากๆนะครับพอพอทำอยู่คนเดียวดีๆอ่ะพอไปเอาแฟนมาทำด้วยไอ้ชิบหายทุนหายกำไรหดเลย เออนะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ ลัคนาราศีต่อไป นะครับถัดจากกรกฎก็มาถึงชาวลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้า ไอองค์เกณฑ์ด้วยไปอยู่กับราหูนะไปอยู่กับราหูนะครับแล้วก็แล้วก็การที่ดาวไปอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักเองก็ไปอยู่ในเรือนพันธุนะดาวศุกร์ย้ายวันนี้เลย ผมคงจะบอกให้พิจิกฟังแบบชัดๆไปเลยว่า ถ้ามองกันในเรื่องของการงานแล้ว ถือว่าดาวที่ย้ายตรงนี้ส่งผลดีนะครับ มีโอกาสที่จะมีจ็อบเล็กจ็อบน้อยงานที่สองงานลับๆงานไม่เปิดเผยเข้ามา แล้วอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของงานหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก อย่าไปกระเฮี้ยนกระหือรือเปิดเผยมันไม่จำเป็นต้องไปบอกใครให้เขารู้เรื่องของมึงหรอก <laughs> เพราะว่าดาวราหูมันคือเงา อังคารไปอยู่ร่วมกับราหูอังคารเป็นตนุรักษ์เปิดเผยแล้วก็กลับที่จะไม่เฮง นะครับ ใครที่เพิ่งคบกันเป็นแฟนนะถ้าเปิดตัวแล้วมึงเอ้ยทัวร์ลงงานเข้าเผลอๆแล้วงานกร่อยเผลอๆความสัมพันธ์กลับไปในทางที่ไม่ดี ก็ติงชาวพิจิกกันไว้ชัดๆแบบนี้ นะครับอีกอย่างหนึ่งดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุอยู่กับดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นคู่สมพล คู่ครองก็จะมีบทบาทในการสนับสนุนเรื่องงานของคุณ เพราะว่าทั้งดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นั้นต่างก็เล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ฉะนั้นข้อที่ต้องระวังคือใครที่คบหากันไม่จำเป็นอย่าไปออกตัวมาก ไม่ต้องไปบอกออกตัวมากหรือไปประกาศให้ก็รู้ว่าแดกคือแฟนกูอย่างเงี้ยเออไม่รู้ เออคุณคิดอะไรยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าตามดวงแล้วกลับกลายเป็นส่งผลในทางที่ลบ และไออังคารกับราหูที่เล็งลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมันมักจะมีคนอยากจะมายุ่งมาจุกจิกในเรื่องส่วนตัวของคุณ นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวพิจิกให้ระวังเอาไว้ นะครับคือ มีความรักคู่โอเคแต่อย่าหึง อย่าขี้หึงอย่าขี้หวงอย่าขี้ระแวงมากเพราะไม่ใช่เฉพาะราหูตัวเดียวอังคารก็เข้าไปเบิ้ลอยู่ด้วย ถ้าขี้มองไปในเรื่องการทำมาหากินไว้เลยแต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกเผื่อไว้และให้ระวังคือ ถ้าชาวมิถุเอ่อชาวพิจิกคบใครใหม่ๆในช่วงนี้นะชาวพิจิกคบใครใหม่ๆในช่วงนี้โอกาสที่จะไปเจอคนมีคู่หรือคนมีเจ้าของมีโอกาสสูงมาก มีโอกาสสูงมากเพราะว่าอังคารกับราหูก็บอกอยู่แล้วว่า มันจะต้องไปเจอเอาคู่ชาวบ้านเขาในช่วงจังหวะตรงนี้ นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายที่จะติงชาวพิจิกให้ระวังเอาไว้ ใครนะครับที่เป็นชาวลัคนาพิจิกแล้วแฟนเก่าคนรักเก่าจะติดต่อกลับมา ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อกลับมาในกรณีใดๆก็ตามให้คิดไว้ก่อนเลยว่า นำเรื่องจุกจิกมาให้คุณแน่นอน นำเรื่องจุกจิกมาให้คุณแน่นอน นะครับ ดูให้ดีดูให้รอบคอบเลยเพราะว่าดาวนะครับที่เดินแบบนี้มักจะนะครับมักจะทำให้เราจุกจิกกับเรื่องที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว นะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศี มีน ลัคนาราศีมีนนั้นนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน มีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนความรัก ดาวศุกร์โคจรเป็นวินาศอยู่กับอาทิตย์ ราหูย้ายพรุ่งนี้ไปโยกกับ ลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีมีนเป็นลัคนาราศีหนึ่งที่จะทำมาหากินได้ดีและคล่องตัวอย่างยิ่ง ดีขึ้นดีขึ้นในช่วงจังหวะตรงนี้ แต่สิ่งที่จะทำให้ชาวมีนจุกจิกแล้วก็ปวดหัวศุกร์ย้ายวันนี้แล้วย้ายไปเป็นวินาศ ก็ไม่วายเว้นที่จะมีเรื่องจุกจิกในเรื่องส่วนตัว เรื่องความรัก มีนเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ จะจุกจิกใจในเรื่องของความรักอย่างยิ่ง มันเหมือนกับมีทั้งสุขทั้งทุกข์ แล้วก็มีเรื่องรักๆแบบไม่เปิดเผยเข้ามา เปิดเผยไม่ได้ หรืออะไรที่มันนัวๆกันอยู่แบบนี้แหละครับ นี่คือชาวลัคนาราศีมีน อย่ากันนั้นเลย <laughs> ฮ่าฮ่า ชาวมีนนะครับ คุณนะครับ ลุยเรื่องงานในช่วงนี้ไว้เยอะๆเลย ผมเชื่อว่าดาวที่มีการโยกเกณฑ์แบบนี้ คุณมีโอกาสจะได้จากเงินที่คุณได้อยู่ประจำ แล้วมีโอกาสจะได้จากเงินในส่วนอื่นๆที่คุณเองไม่ได้คาดหวังไว้ หรือมีออเดอร์มีอะไรที่มันแปลกๆเข้ามา แปลกกว่าเมื่อก่อน แปลกกว่าเมื่อปีนั่นแหละที่ดาวศุกร์ไปเดินเป็นวินาศ ก็ถ้าคุณไปแบบเงียบๆ ไม่ต้องวุ่นวายมากก็ไปได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ จะเอ่อจะทำอะไรให้มันมากกว่าที่มันเป็นอยู่ ขอบอกเลยว่าคุณเลิกคิดไปเลย เพราะว่ามันจะทำให้คุณจุกจิกและปวดหัวไม่น้อยทีเดียว แล้วเดี๋ยวมันจะไปกระทบเรื่องอื่นด้วยนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับ ศุกร์อ่าศุกร์ขยับอังคารย้ายร้ายหรือดี ซินแสหมิงก็แบ่งหมวดหมู่ไว้ให้เป็นลัคนาราศีธาตุไฟ ลัคนาราศีธาตุดิน ลัคนาราศีธาตุลม ลัคนาราศีธาตุน้ำ ครบแล้วทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี จากเมื่อวานนี้มาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมนะครับ ในช่วงปาร์ตี้คนดวงดี พอมาถึงวันนี้นะครับ มาถึงวันนี้มาพยากรณ์ศุกร์กับอังคารที่จะย้าย ศุกร์ย้ายวันนี้อังคารย้ายพรุ่งนี้
สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล